T12 อยู่ซ้ายนะครับ แล้วก็ T12 Plus อยู่ขวา จะเห็นว่า ลักษณะแสง spot spill ใกล้เคียงกัน แต่ว่าอุณหภูมิแสงนั้นตัว T12 Plus น่าจะออกขาวกว่านะ ลองสลับกันดูครับ นี่ครับ Weltool T12 แล้วก็ T12 Plus ในมือของผมนะครับ หลายคนสงสัยว่ามันต่างกันยังไง วันนี้ผมทดสอบให้ดูครับกับทดสอบการใช้งานจริงในสถานที่จริงนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ถ้ามืดสนิทเมื่อไหร่ ผมจะทดสอบให้ดู Weltool T12 แล้วก็ Weltool T12 Plus ครับ คลิปนี้รู้แน่นอนว่าเขาต่างกันยังไง ซ้ายคือ Weltool T12 นะครับ ขวาคือ Weltool T12 Plus ผมเปิดแสงคู่ให้ทุกคนดูเลย แล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละตัวนะครับ คราวนี้เรามาดูตัว T12 ก่อนครับ ผมจะส่องที่ตรงกลาง แล้วก็ส่ายให้ดูครับ จากนั้นมาดู T12 Plus ครับ ทุกคนเห็นความแตกต่างหรือเปล่า ส่ายครับ คราวนี้ผมจะถือเดินเข้าไปนะครับ Weltool T12 ครับ Weltool T12 Plus ครับ มาดูต้นมะพร้าวกันบ้างนะครับ ผมเริ่มจาก Weltool T12 ครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ลองไล่มาดูด้านล่าง แล้วก็ขึ้นไปด้านบนอีกทีหนึ่งครับ ผมจะซูมให้ดู นี่คือซูมประมาณ 4 เท่านะครับ แสงที่ได้จะเป็นแบบนี้ ค่อนข้างที่จะเข้มแล้วก็ ส่องถึงแบบชิวๆเลยนะ ประมาณ 100-150 เมตรนะครับ ถ้าปิดไฟเป็นแบบนี้ เปิดไฟอีกครั้งหนึ่งแสงที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผมซูมเอาออกมา ตัวนี้คือ Weltool T12 ครับ คราวนี้เป็นตัว Weltool T12 Plus นะครับ ระยะ 100-150 เมตร ผมจะไล่ลงมาด้านล่างเหมือนกันเลย จากนั้นก็ไล่ขึ้นไปใหม่นะครับ คราวนี้ก็จะซูมให้ดู หลังจากซูมแล้วแสงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ เข้มแล้วก็สว่างจ้ามากๆเลยนะครับ ถ้าผมปิดแสงครับเป็นแบบนี้เปิดแสงใหม่ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ซูมเอาออก Weltool T12 Plus ครับ คราวนี้เราเปลี่ยนมุมกันบ้างนะครับ ผมจะมาส่องที่มุมที่มันมีร่องตรงกลางเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมใช้โคมไฟเปิดอยู่ ถ้าผมปิดโคมไฟนะครับ แสงจะเป็นแบบนี้ คราวนี้เรามาเริ่มที่ Weltool T12 ครับ นี่ครับตรงกลางที่ผมบอกที่มันจะเป็นร่องเข้าไป มันก็จะได้ระยะเพิ่มขึ้นนะ ก็สักประมาณ 30 40 50 เมตรครับ แต่ว่าระยะแค่นี้ชิวๆครับ ผมส่องตรงกลางภาพนะครับ แล้วให้ทุกคนดู spot spill Weltool T12 สายมาแค่นี้ก็เต็มเฟรมนะครับ สายมาแค่นี้เต็มเฟรม จากนั้นเดี๋ยวเรามาไล่ดูมุมต่างๆกันนะครับ โอเคครับ คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น Weltool T12 Plus บ้าง แสงที่ทุกคนเห็นคือ Weltool T12 Plus นะครับ ผมส่องตรงกลางภาพให้ดู spot แล้วก็ spill ลักษณะแสงจะคล้ายๆกันแต่ที่ผมดูด้วยตาเปล่าตอนนี้ก็คือตัว T12 Plus น่าจะออกขาวๆกว่านะ อุณหภูมิแสงนะครับ จากนั้นผมจะสายไป สายนิดเดียวก็เต็มเฟรมนะครับ สายมานิดเดียวเต็มเฟรม จากนั้นเราส่องมุมต่างๆกันบ้าง เราจะเห็นแสงที่รถวิ่งมานะครับ ก็เทียบแสงกันไปเลย ผมส่องมาฝั่งนี้ครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกทีนึง แล้วก็ส่องไปที่รถ ก็ประมาณนี้ครับผม คราวนี้ผมจะให้ดูแบบสลับกันนะครับ ดู T12 พัดก่อน T12 ธรรมดาครับ แล้วก็ T12 พัด T12 ครับ T12 พัดครับ คราวนี้ผมจะเปิดพร้อมกันนะ T12 อยู่ซ้ายนะครับ แล้วก็ T12 พัดอยู่ขวา จะเห็นว่าลักษณะแสง spot spill ใกล้เคียงกัน แต่ว่าอุณหภูมิแสงนั้นตัว T12 พัดน่าจะออกขาวกว่านะ ลองสลับกันดูครับ นี่ครับ โอเคครับสำหรับการเปรียบเทียบแสง Weltool T12 แล้วก็ T12 พัด